สวัสดีครับ อันนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถ HELI ไป แต่เครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu รหัส ซี สองสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นตัวยอดนิยมนะครับ ซี สองสี่ศูนย์ เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ใน Isuzu เค บี ใช้มานานแล้วนะครับ ผมเริ่มเลยนะครับ เราจะเห็นนะครับ เครื่องเนี่ยจะเป็นฝาเป็น ซี สองสี่ศูนย์ เอ็น เอฟ เค ซี ศูนย์หนึ่ง จี เค นี่คือรหัสรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซี บี ทุกคันจะเป็น Made in Japan หมดนะครับ ลองดูนะครับมีอะไรบ้าง อันนี้คือท่อ ไอ ดี นะครับ เวลาเราใช้นะครับ อากาศจะถูกดูดจากด้านเสานะครับ วิ่งลง ผ่านกอง เข้าเข้าตัวนี้วิ่งเข้า ไอ ดี นะครับไอ จะวิ่งเข้าหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับ ส่วนที่เราเห็นด้านหลังนี้นะครับนี่ อันนี้คือไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จนะครับ ตัวที่เราเห็นเนี่ยติดกับ flywheel ตัวนี้คือเป็นไดสตาร์ทนะครับ อย่าโดนน้ำนะครับ ตัวที่เราเห็นด้านข้างด้านหลังเนี่ยนะครับ อันนี้คือปั๊มไฮดรอลิกนะครับ จะเห็นมีน้ำมันวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ อันนี้คือปั๊มน้ำนะครับ มีใบพัดลม ส่วนด้านนี้นะครับ ก็คือจะเป็นน้ำที่วนกลับเข้าหม้อน้ำนะครับ หัวฉีดจะเป็น direct injection มาตรฐาน Isuzu นะครับ ตัวดำๆที่เราเห็นเนี่ยคือกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ทีนี้พอเราดูต่อนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนของเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ ทีนี้อันนี้เรียกว่าเกียร์นะครับ สีฟ้าๆที่ลูกค้าเห็นนี่คือกรองเกียร์นะครับ กรองเกียร์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวตรวจเช็คปริมาณของน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้คือปริมาณการตรวจเช็คของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เติมเบอร์ หกสิบแปด นะครับ เนี่ยเวลาเราไขปุ๊บเราเปิดขึ้นมาดูได้ เวลาเราเช็คเนี่ยเราต้องปล่อยรถให้ลงหมดนะครับ ปล่อยเสาให้ลงหมด ไม่ยกของขึ้นไปสูงนะครับ โอเค ทีนี้เราดูต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งด้านนู้นกันนะครับ ผมฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับของเวลาเราขับ เราจะเห็นมีแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือกล่องรวมฟิวส์นะครับ อ่า อันนี้นะครับ กล่องรวมฟิวส์ข้างในจะเป็นฟิวส์อยู่นะครับ อย่าฉีดน้ำเข้าไปนะครับ พังนะครับ สตาร์ทติดไม่ติดจะมี magnetic อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวจ่ายนะครับ อย่าโดนน้ำเด็ดขาดนะครับ ทีนี้เราจะเห็นนะครับ เงินเงินนี่คืออะไร อันนี้คือเวลาเราเติมน้ำมันนะครับ ด้านด้านด้านซ้ายมือน้ำมันจะอยู่ในถังนี้ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าสายขาดไม่ขึ้นโชว์นะครับ เราจะเห็นนะครับ ตัวนี้คือปั๊มโซล่านะครับ เนี่ยปั๊มแยกที่เขาบอกกันนะครับ อันนี้คือกรองโซล่า สายที่เห็นเนี่ยนะครับ คือมันจะมาจากตัวปั๊มเชื้อเพลิงของ Isuzu เองนะครับเราจะเห็นนะครับ เงินเงินวิ่งสูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่นะครับ Isuzu เนี่ย ซี สองสี่ศูนย์ จะมีถังพักน้ำสีขาวให้หนึ่งตัวนะครับ ถ้ายังเป็นอยู่เพราะเนื่องจากหม้อน้ำเขาเนี่ยจะเป็นสองช่อง แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นอ่าเป็นสามช่อง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นสี่ช่องแล้ว ตัวนี้ไม่มีความจำเป็น เวลาเราดูนะครับ อันนี้ที่เราเห็นนะครับ อันนี้คือกระบอกเบรกบนนะครับ แม่ปั๊มเบรกบนนั่นเอง เปิดขึ้นมาปุ๊บเราจะเห็นมีน้ำมันเบรกนะครับ แต่เช็คตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ปิดให้สนิทนะครับ ไม่อย่างนั้นงานเข้านะครับ เราเห็นนะครับ เบรก ทีนี้เราจะเห็นนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ limit นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเหยียบไปปุ๊บ ไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกจะติดจากตัว limit ตัวนี้นะครับ ส่วนที่เราเห็นเนี่ยอันนี้ อันนี้จะเป็นปั๊มเบรกตัด torque นะครับ เห็น solenoid สองตัวนี้คือ solenoid เดินหน้าถอยหลังนะครับ รถตัวใดตัวหนึ่งถ้าเกิดไม่เดินหน้าถอยหลังคือตัวใดตัวหนึ่งต้องเสียนะครับ กระปุกที่เราเห็นนี้ อันนี้คือปุกกระปุกพวงมาลัย power นะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ พวงมาลัยสั่นคือตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือ control นะครับสำหรับการยกขึ้นยกลงนะครับ เห็นไหมครับ ขยับเลยครับ ถ้ารั่วซึมคือตัวนี้นะครับอ้าวเราลองดูนะครับ อันนี้คือการเบรกเดินหน้าถอยหลังหมุนตาม solenoid นี้นะครับ รถรุ่นนี้เครื่องยนต์เนี่ยมันใช้งานมานานมากกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นรุ่นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ ซี เค ซี บี ซี ดี ตัวใหม่ล่าสุดที่อยู่ใน HELI เนี่ยนะครับ จะเป็น จี เค ละคือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เรียกว่าเป็น generation ที่สี่แล้วครับ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงผ่าน Euro Three นะครับ ถ้ามีรายละเอียดตัวใดตัวหนึ่งสอบถามมาได้นะครับในไลน์ครับ ขอบคุณครับ